เคยสังเกตกันไหมครับว่าตอนเราทำงานในจอคอมของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัดต่อวิดีโอ grading สี หรือว่าแต่งรูปไม่ว่าโปรแกรมใดๆก็ตาม เวลาเราไปเปิดที่อื่นทำไมสีมันไม่เหมือน หรือเวลาเราดู ภาพหรือดูวิดีโอในสมาร์ทโฟน ผ่าน YouTube ผ่านอะไรก็ตาม สีมันเป็นอีกแบบหนึ่งพอมาเปิดในจอคอมพิวเตอร์ของเราทำไมสีมันแตกต่างกัน มีหลายสาเหตุหลายปัจจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอการปรับค่าต่างๆ ของอุปกรณ์คอมเราเอง แต่เบื้องต้นวันนี้ผมมาแนะนำการ calibrate สีหน้าจอก่อน เป็นอะไรที่ทำได้ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นเบื้องต้นที่สุดไม่ต้องเสียตังค์ทำได้โดยตัวเอง งั้นเดี๋ยวเราลองมา calibrate สีหน้าจอกันครับ ขั้นตอนที่1นะฮะ มาตรงนี้ครับ Control Panel นะฮะ เข้าไป ดับเบิลคลิก โอเค เสร็จแล้วมาตรง System ครับ กดตรง System เข้าไปที่ Display เราจะจัดการเรื่องหน้าจอนะฮะปุ๊บ มาตรงนี้ครับ ลงมาข้างล่างสุดเลย Advanced Display Setting กดเข้าไปครับ มาตรงนี้ครับ Display Adapter Property for Display 1 มาที่ Color Management เสร็จแล้วก็มาที่ Color Management แล้วไปที่ Advanced นะฮะแล้วมาตรงนี้ครับ เห็นไหม Calibrate Display ปุ๊บ มันจะขึ้นมาหน้านี้เลย ทำตามผมไปเลยนะครับ ไปที่ next ครับ ไปที่ next ครับ โอเค มันจะขึ้นหน้านี้มา ตำแหน่งที่เรานั่งเนี่ย เรามองเห็นหน้าจอแบบไหน ในรูปต่อไปนะครับ เขาบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าแกมมาเรา low ตรงนี้แกมมาเรา high ให้ปรับให้ได้แบบนี้ เดี๋ยวเราไปปรับพร้อมกันนะครับ กด next ครับ มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา ตรงนี้เป็นตัวใช้ในการปรับบวกลบนะครับ ขั้นตอนนี้ผมขออนุญาตใช้กล้องจับหน้าจอนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำอะไรตรงนี้การ capture หน้าจอมันจะไม่แสดงผล สีมันอาจจะทึมนิดนึงนะครับ โอเค เพื่อให้เห็นภาพ ตรงนี้ผมปรับเห็นไหมฮะ นี่อันนี้แกมมา เยอะไปนี่แกมมาน้อยไป เพื่อนลองปรับดูนะครับ ปรับมากน้อยก็ตามให้ตัวนี้จะต้องไม่มีจุดตรงกลางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำจะต้องเป็นสี plain ๆอย่างนี้พอเสร็จแล้วเราก็ next ครับ แล้วก็ next ต่อไป ตัวนี้เป็นการปรับความสว่าง จะให้สังเกตว่าภาพที่ได้จะต้องเหมือนตรงกลางนะครับ ตรงนี้คือสว่างไป ตรงนี้คือมืดไป เราไปปรับพร้อมกันครับ next คราวนี้มันไม่มีปุ่มใดๆเลย เราจะต้องอาศัยการปรับที่หน้าจอของเรานะครับ ซึ่งของผมต้องกดเมนู แล้วไปที่ brightness ตัวนี้เป็น 100% ลองลดดูครับเอาละประมาณนี้ โอเค next ต่อไปก็ดูเรื่อง contrast ครับ อย่าให้มันเป็นดำเกินไปอย่างนี้ อย่าให้มันเป็นสีเทาอ่อนมากเกินไปให้มันกลางๆนะครับ การปรับก็คือปรับผ่านหน้าจอเหมือนกัน ปรับผ่านคำสั่งของมอนิเตอร์นะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ผมมาดูเรื่องของ contrast นะครับ โอเค ผมลด contrast นี่ซีดไป อันนี้เข้มไป สังเกตตรงบริเวณปกเสื้อนะครับ สังเกตบริเวณนี้ อย่าให้มันขาวหลุดออกมา ให้สีพวกนี้มันใกล้เคียงกัน แต่ก็อย่าให้มันเบลอจนเกินไป โอเค ปกเสื้อจะหลุดละ ประมาณนี้ โอเคครับต่อไปขั้นตอนต่อไป next ครับ คราวนี้เป็นเรื่องของสี ผมตั้งข้อสังเกตนี้ครับ สีเทาของ background ทั้งหมดกับสีเทาของขั้นที่2เนี่ยมันจะใกล้กันมาก ใกล้กันนะครับ สังเกตสีเหล่านี้แล้วก็จดจำเอาไว้นะครับ โอเค เรา next ไปด้วยกัน ขั้นตอนนี้เราจะกลับมา capture หน้าจอเหมือนเดิม ไม่ต้องใช้กล้องละ เพราะก็ใช้กล้องมันจะเกิด flicker อันนี้สังเกตว่าที่ผมดูอยู่เนี่ย มันจะ ออกการแดงๆนิดนึง ผมก็อาจจะต้องมาลดสีแดงลง เอาละ ลดสีฟ้า มันยังแดงปุ๊บ นี่แดง ครับ ผมสังเกตว่า2ตัวเนี้ยต้องใกล้เคียงกันนะฮะ แล้วก็จะต้องไม่เป็นสีที่มันอย่างเงี้ยอย่างสมมติอย่างนี้ฟ้าไป ค่อยๆปรับนะครับ ใจเย็นๆ เอาละผมโอเคกับประมาณนี้ next ครับ แล้วก็ finish ครับ ส่วนเรื่อง type เรื่องอะไรพวกเนี้ยเราก็ไปเลือกเอานะครับ ว่าจะเอา type แบบไหน ยังไงส่วนเนี้ยถ้าใครอยากทำก็ไปกด next แล้วก็เลือกตามไปเรื่อยๆนะครับทำตามไปเลือกไปนะครับ ว่าเราชอบ แบบไหน โอเค เสร็จเรียบร้อย close ครับ set โอเค แล้วก็ปิด เสร็จแล้วหน้าจอเราก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกับความมาตรฐานนะครับ แต่ถามว่าถ้าอยากให้มาตรฐานจริงๆ ก็ต้องเลือกจอที่ มีค่าสีที่มาตรฐาน แล้วก็อาจจะต้องมีอุปกรณ์การ calibrate หน้าจอนะครับสำหรับการปรับแต่งที่ผมคุยมาเนี่ยก็คือเป็นการทำเบื้องต้นนะครับ อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องเสียตังค์แล้วก็เราก็ต้องตรวจเช็คบ่อยๆนะครับ ว่างานที่เราทำผ่านจอเราเนี่ยเวลาไปเปิดกับที่อื่น ไปเปิดกับโทรศัพท์มือถือ ไปเปิดกับ iPad แท็บเล็ตไปเปิดกับจอทีวีแล้วเนี่ย มันมีค่าเพี้ยนค่าอะไรมากน้อยแค่ไหน หรือลองปริ้นดูก็ได้ครับ แล้วก็เอาสีเอาภาพต่างๆมาเทียบกันว่ามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับ ก็จะได้ไม่ทำให้งานเราผิดพลาดมากจนเกินไปนะครับ ถ้าใครซีเรียสก็อย่างที่ผมบอกครับ ซื้อจอที่มีค่าสีเที่ยงตรง แล้วก็อาจจะต้องซื้ออุปกรณ์ในการ calibrate หน้าจอนะครับสำหรับการปรับแต่งเบื้องต้นนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันในคลิปหน้าๆครับผม สวัสดีครับ